สวัสดีครับ แรงนะครับก็ได้ดีแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปรับของกันก่อนครับที่จดหมาย ก็รับทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ของจากแรงนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ก็เข้าไปดูที่ร้านแรงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่แล้วก็อาวุธเข้ามานะครับ แต่ก็ยังมีไอเทมต่างๆครับ ที่ดีแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆซื้อได้เลยนะครับ อีกหกอาทิตย์นะครับ ก็จะรีอีกนะครับไอเทมนะครับ ส่วนสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงนะครับ อีก สิบสองอาทิตย์นะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ อีกหกอาทิตย์นะครับ ก็จะรีนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อไอเทมต่างๆไปก่อนครับ ไม่ว่าเป็นฝึกฝนสัตว์ขี่ครับ ชิปพลังงาน โก ไอเจอร์สลามนะครับ พวกนี้ก็สำคัญนะครับ ไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ เราไปอัปเดตร้านค้ากันบ้างครับ ตอนนี้นะครับก็มีของเข้ามานิดหน่อยนะครับ ก็เป็นกล่องสิ่งประดิษฐ์นะครับ ราคากล่องละสามร้อยคูปองนะครับ กล่องละสามชิ้นนะครับ ก็ในกล่องนะครับมีโลบาลอฟนะครับ แล้วก็ฐานของเล่นนะครับของอลิส ก็มีสิบกล่องนะครับ ชิปพลังงานครับ สองพัน ชิ้นครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะครับ แพ็คสิ่งประดิษฐ์นะครับ เปิดเพื่อรับสิ่งประดิษฐ์สองชิ้นนะครับ ก็มีสองกล่องนะครับ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูปองนะครับ แพ็คแห่งการพัฒนานะครับ ก็เป็นหินเวทนะครับ หินศิลาเวท เวลหนึ่ง เวลสอง แล้วก็เวลสามนะครับ ราคากล่องละห้าสิบเพชรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ก็เช็คกันเลยครับ ศิลาเวทเวลหนึ่งนะครับ สีเขียวหกชิ้น เวลสอง สีฟ้าสี่ชิ้น เวลสาม สีม่วงสามชิ้นนะครับ เราก็เข้าไปดูที่ร้านค้าต่อครับว่ามีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีเท่าที่เห็นนะครับ กิจกรรมอื่นก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้เข้ามาครับ ลอตโต้นะครับ วันที่หนึ่ง คาดว่าในร้านแรงนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เข้ามานะครับ ก็เป็นเซริลนะครับ สัตว์ขี่เป็นเขี้ยวเหล็กนะครับ อาวุธนะครับ ก็เป็นกาตาธาตุนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ เอารูปจากเซิร์ฟจีนมาให้ดูนะครับ เป็นรูปจากเซิร์ฟจีนนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ